สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่า ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่แช่กดนานๆ กดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูความฝันฝันหวานของอีเถิกกันค่ะ มันฝันว่าจะทำสระว่ายน้ำจะทำสวนน้ำในนาตรงนั้น ที่เดิมมันบอกว่าจะขุดบ่อเลี้ยงปลาตอนนี้ไม่แล้วค่ะ จะทำสระว่ายน้ำให้ลูกชายคนเล็กไปฟังกันค่ะ
ใช่
ครับป้า
ถ้าป้าจะทำสระว่ายน้ำหลังบ้านพี่ชายโนไหม
โอ้สวยเลยครับ
จะเล่นบอ
ครับ
ยาวมาถึงบ้านพี่แอนเลยนะ
ครับ
มันจะมีกี่หลัง มันจะผ่านบ้านใครบ้าง
ก็มีบ้านผมบ้านพี่รอมบ้านแอดชิดบ้านพี่แอนสี่หลัง
พี่ดอนหายไปไหนอ่ะ
ก็พี่ล้อมไง
พี่รอม
พี่ไม่รอมก็พี่
เอาพี่รอม
พี่รอม
ล้อมไง
ครับ
จะลืมติ
เพราะว่าโซนนี้น่าจะชอบแบบว่าลอยน้ำอ่ะนะ
ใช่
ป้าป้าฮอด
โอ้ยบรรยากาศเลย
ฮะ
ฮอดหลังบ้านผมอยู่บ่
เหรอป้า
บ่ฮอดหลังบ้านพ่อก็จะตบตบดินถมไปเลย
เอ้า ผมก็ไปโตหน้าหมดแล้วเนาะบัดนี้
เออตัวน้ำพี่ตัวน้ำพี่เท่าน่ะ
บ่ฮอดโอเลย
บรรยากาศเลยแล้วครับ
พี่คุดประมาณค่าแอลนี่นะแบบว่า
โอ้ตื่นโพด
อ้าวเด้งเด้งหน่อยเด้งหน่อยต้องเล่นน้ำได้
ป้าป้า
เอามาฮอดเจ้าหน้าบ้านสร้างดำแหน่สร้างดำให้นอนเว้นอยู่ซุมื้อซุมื้อนี่มื้อมื้อนี่แหละ
ค่าแอล
จะจะจะถึงจับอ่าจับยอดองศาติ
เราเห็นงาน
ฮะ
จะถึงจับสร้างดำยอดองศาติลุง
โอ้ยมีมื้อนี่แหละเราเห็นงานแบบ
เออ
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการสร้างภาพที่เกิดผลงานมากที่สุดใน
คุดมองนึงไงมองนึงกับค่าหัวเข่าเล็กน้อยมองนึงกับค่าแอล
เออ เออ เออ
มองนึงกับเพียงข้อจังซี่เออแต่บ่ให้ถ่วมหัว
เออ
รวมด้วย
ฮะ
รวมด้วย
มาถ่วมแล้วสรุปใส่หลายกันยังลงเล่นได้สนะ
โอ้สมหัวโลด
ฮะ
มันจะได้
โอ้ยมาโซ่อยู่บ้านนี่นะโพโซ่
โซ่กิโปะ จะมาโซ่กิโปะครับ
คือเขาจะบอกคือบุคุชาเต็มตัวมีมองเลิกมองตื่นนะนะ
อ๋อ
อืม
โอ้ป้าผู้สาวท่านสงกรานต์อยู่บ่
อัน
ฮะ
ท่านสงกรานต์บ่
ท่านสงกรานต์ปะ
ภาษาคุยแต่มือเดียวกันแล้ว
สงกรานต์เราคอยพาไปเล่นหอยทง
แต่แต่ข้าจะให้มีน้ำมันสิบ่มีหรอวะ
เห็นบ่
มีอยู่ป่ะ
เห็นบ่พี่โอ้
ฮะมีอยู่
เดี๋ยวพาไปเล่นหอยทงสงกรานต์น่ะ
ใหญ่อยู่ครับผมบอก
แม่นบอก
มันจะต้องลึกลงไปมุมนึงอีกมุมนึงมันเป็นตาน้ำมัน
อืม ไปดู เล่นน้ำ
อ๋อ
จะดังขึ้นมาจะมาหาที่ตามเรื่อยๆครับ
คือโครงการเขาคีไว้คีไว้นะมันมีทุนหรอกแต่ว่าเขามีโครงการไว้นะ
โครงการยังอีกป้า
แบบว่าเขาจะแบบพาพาลูกมาเล่นน้ำสิแม่
โอ้เสียสวนน้ำ
โอ้เป็นสวนน้ำเลยบ่ป้า
เออ
เออก็ยังมาสวนน้ำ
ว้า
ที่แรกว่าจะคุดซาเลี้ยงปลาเลี้ยงยังมาที่นี่
ฟัง ฟังฟังเบาในโครงการเนี่ยประมาณห้าสิบล้านขึ้น
โครงการหาสิบล้านเลย วางไหนจ้ะ
บ่ กันขุดประมาณนี้ถ้าก็ขุดไว้ แล้วก็เขาก็เขาก็ต้องปูกระเบื้องแล้วไม่ใช่ว่าซาน้ำ
โอ้ เอาเสียมขุด
แม่ครับ
เขาต้องปูกระเบื้อง
เอาเสียมขุดงามไหนสิแล้ว
มันต้อง
ขุดไว้นี่คือให้ยูทูบเบอร์ไปขุดคนละเมตรสองเมตร
เออก็ถามเบิ้งยูทูบเบอร์ไผสิลงเล่นน้ำกะ
มันบ่ ผมผมผม
สุด
ขุดเอา
แม่นบ่
โอ้ผมจะนั่งตักเล่นเอาดอกจ้ะ
ออกออกกันมาหารกันออกมา
หาคากระเบื้องทีมงาน
นี่เด้
กระเบื้อง
เขาก็ขุดลงนี่กันมันเป็นน้ำสางเขากระโดดลงนี่แล้ว
สร้างว่าเลย เขาก็จะเอากระเบื้องมาใส่แล้วเขาก็ปูกระเบื้องแม่นบ่ล่ะซาไว้น้
โอ้
มีสไลเดอร์ป่ะ
ำฮะ
มีสไลเดอร์นะบ่ครับ
เดี๋ยวนะคิดซะก่อนนะปูกระเบื้องก็ไปซาซะก่อนน้ำบ่ได้คิดพอ
ตามหาสไลเดอร์เลย
เพราะว่างบงบประมาณนี้กันประมาณมีอยู่สักอันหน่อยนึงอะนะ
โอ้ยเงินหมื่นสองหมื่นเฮ็ดบ่ได้ดอก
งบหลายไปเลย
ฮะ
งบไอ้งบประมาณนี่คือตั้งงบไปประมาณเท่าไหร่
อาสร้างกับพี่ลึกแล้ว
ห้าสิบล้าน
เอาค่าสร้างกับสร้างพ่นนี่เด้
โอ้ย
ถูกต้อง
ไปหาสร้างอื่นสิได้
โอเคสัน
เป็นยังก็ต้องมั่นใจเพราะว่าเป็นยังเพราะว่าลูกเพิ่นให้จะแค่ให้ลูกชายด่าเพิ่นนะ
โอ้
เออ
ต้องวางระบบ
โอ้ยเดี๋ยวผม
ต้องวางระบบมัน
เบิ่งไอเดียกันเฮ็ดผู้
มีน้ำดี
มันซึ่งเลย
นี่แหละค่ะความฝันหวานฟุ้งเฟ้อฟุ้งซ่านของนางจำเลยที่สอง อยากจะสร้างสระว่ายน้ำทำเป็นสวนน้ำจะขุดตั้งแต่ตรงบ้านแอดชัยนะคะแล้วก็ยาวไปอีกสี่หลังคุณลองคิดดูว่ามันจะเป็นสระขนาดใหญ่ขนาดไหน อยากทำสระว่ายน้ำ แล้วท้ายที่สุดก็ตบท้ายด้วยว่าเออชัยพลจะทำเองเพราะจะทำให้ลูกคนเล็ก อือหือ เอาลูกมาอ้างอีกแล้วเดี๋ยวพออย่างนี้เดี๋ยวก็จะมีพวก เอฟ ซี ที่หลงไหลคลั่งไคล้เด็กๆก็จะบอกว่า จะสนับสนุนช่วยเหลือจะให้ทุนจะอย่างนู้นอย่างนี้ดิฉันมองว่านี่เป็นการ สร้างโปรเจกต์เพื่อที่จะเปิดกระเป๋า เอฟ ซี ค่ะ ไอ้ตรงด้านหลังน่ะแต่ก่อนตอนแรกบอกว่าอุ้ยจะอยู่แบบพอเพียงทำเป็นโคกหนองนาปลูกข้าวแล้วก็มีนาอย่างนู้นอย่างนี้เอ่อทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาในที่สุดก็กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆพลุ่งพล่านไปหมด ไอ้ตรงที่บอกว่าจะทำทุ่งทานตะวันสีดงสีแดงอะไรก็ไม่ได้มีอะไรงอกเงยมาค่ะนาข้าวปลูกข้าวครั้งเดียวกินได้ รอบนี้ ตอนนี้อยากจะขุดเป็นสระว่ายน้ำจะให้ยูทูบเบอร์ทุกคนช่วยกันขุดหลังบ้านใครคนนั้นก็ขุดไปช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย ช่วย ค่ากระเบื้องช่วยค่าสร้าง จะทำเป็นสวนน้ำซะอย่างนั้นเออตลกดีไหมครับนี่คือความบ้าๆบอๆและความที่คิดอะไรไปเรื่อยเพ้งๆแต่จริงๆดิฉันว่าเขามีเป้าหมายแล้วค่ะ เป้าหมายก็คือการออกโปรเจกต์มาเรื่อยๆให้เข้าหู เอฟ ซี จะทำให้ เอฟ ซี อยากสนับสนุน ทำให้ เอฟ ซี ตอนนี้ต้องหาเงินค่ะ ต้องหาเงิน ยังต้องสร้างอีกเยอะเพราะว่าบ้านของแอดมินสองหลังเนี่ยเขาลงทุนเองหมดนะคะจะกระเบื้องกระเบื้องจะอะไรเขาต้องลงทุนเองหมดดีแต่ว่าได้แรงงานยูทูบเบอร์มาช่วยทำ แต่อุปกรณ์อุปกรณ์อะไรเขาต้องลงทุนให้หมดค่ะ นี่แหละค่ะเพราะว่าต้องใช้เงินเยอะแล้วยังเดี๋ยวเห็นว่าวันอังคารเครื่องต้มกาแฟจะมาถึงดิฉันยังไม่รู้เลยว่าเขาได้เตรียมฟงเตรียมไฟเตรียมการต่อน้ำไว้สำหรับเครื่องกาแฟหรือยังจะมาถึงจะเอามาตั้งมาทดลองจะทำได้หรือยัง แล้วเครื่องต้มกาแฟจะไปตั้งตรงไหนคุณจะตั้งแล้วคุณก็เอาตั้งไว้ตรงนั้นที่ร้านกาแฟมันไม่มีร้านเห็นร้านค้าคนอื่นไหมคะเขาจะมีตัวหน้าปิดอะไรอย่างนี้ทำไมที่ร้านกาแฟคุณไม่ทำอย่างนั้นล่ะ พอยกออกก็คือเป็นกันศาสตร์ได้ด้วย ตอนเย็นมาปิดก็กลายเป็นปิดร้านตรงนั้นให้เรียบร้อยไม่มีใครเข้ามาวุ่นวายเลยปกติกีออสหรือช็อปร้านค้าอย่างนี้มันต้องทำแบบนั้นแหละค่ะ แต่เขาก็ไม่ทำกันเออแปลกดีหรือหม้อต้มกาแฟจะยกเข้ายกออกยกเข้ายกออกหรืออะไรยังไงกันดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันรู้แต่ว่าคนในนาฝั่งนรกทำอะไรไม่เคยวางแผนค่ะ คิดไปเรื่อยทำไปเรื่อยฝันเฟื่องเฟื่องไปเรื่อยนี่นะเออเดี๋ยวเราจะทำสระว่ายน้ำตอนแรกก็จะเออแค่หัวเข่าแล้วก็มาเอวเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ก็คือจะเอาแบบมาตรฐานมีแต่คนเขาบอกว่าอ้าวแล้วมันต้องมีระบบ มันต้องมีระบบถ่ายเทน้ำเสียนะคะมันต้องมีระบบเครื่องฟอกเครื่องอะไรอย่างนี้ขนาดแค่สระ หลังส้วมหลังครัวกลางยังโสโครกขนาดนั้น บอกตรงๆยังโสโครกขนาดนั้น คุณพูดออกมาได้ที่จะทำสระว่ายน้ำเพียงพ่อลูกชายคนเล็ก อยากได้ เอาเป็นแค่ว่าคุณเสาร์อาทิตย์คุณให้ยูทูบเบอร์สักคนหนึ่งเอาโอสตอรี่ก็ได้อะ พาน้องไปว่ายน้ำอะไรแบบเนี้ยพาน้องไปออกกำลังกายดีกว่าไหมจะได้ไปพบผู้คนบ้างไม่ใช่อยู่เป็นคุณหนูเป็นเจ้าฟ้าเอ่อเจ้าสวรรค์อยู่ในนาให้ทุกคนคืองอมืองอตีนให้ทุกคนมาคอยยกยอคอยอวย จะไปเล่นน้ำเนี่ยอาจจะต้องมีคนเข้าไปอุ้มถึงบ้านเอามาส่ง เล่นน้ำเสร็จก็กวักมือเรียกคนก็ไปอุ้มออกจากสระแล้วเอามาส่งที่บ้านอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าจะสร้างสระว่ายน้ำ เพียงแค่ เอาใจลูกคนเล็ก ดิฉันว่าน่าจะมีนโยบายพาลูกไปอาทิตย์ละครั้งไปสระว่ายน้ำดีกว่า มีฟิตเนสมีสระว่ายน้ำมีอะไรให้ออกกำลังกายให้เล่นไปสักวันละชั่วโมงสองอาทิตย์ละชั่วโมงสองชั่วโมงก็พอละ เป็นการพากันออกนอกบ้านบ้างนึกถึงลูกบ้างแต่ดิฉันมองว่าการมานั่งพูดปางปางแล้วมานั่งพูดกับเอ่อยูทูบเบอร์อะไรแบบเนี้ยจริงๆเป็นการกุข่าวขึ้นมาว่าจะสร้าง เป็นการทำคอนเทนต์ไม่ทำจริงหรอกค่ะ เพื่อที่จะหลอกให้ เอฟ ซี ถามไถ่เข้ามาหลังไมค์แล้วก็ช่วยเหลือมาและในที่สุดก็จะไม่ได้ทำเหมือนหลายๆโครงการที่คิดฝันหวานเอาไว้แล้วไม่ได้ทำจริงเพราะว่าเปิดโครงการมาเพื่อตบทรัพย์ เอฟ ซี เท่านั้นเองค่ะ นี่แหละค่ะนางจำเลยที่สอง ได้แต่ฝันหวานได้แต่เพ้อไป วันๆหนึ่งทำได้แค่นี้ค่ะเพ้อบ้าๆบอๆนี่แหละดิฉันถึงบอกว่านางคนนี้ถ้าเทียบกันกับช่องมด เทียบไม่ติดเลยสักอย่างหนึ่ง ช่องนั้นไม่ว่าจะเป็นการดูแลเด็กดูแลคนในการวางแผนในการก่อสร้างทุกอย่างเขาจะทดสอบดูก่อนเล็งดูก่อน เห็นตรงกันแล้วโอเคอันนี้ดีถึงค่อยทำไม่ใช่ว่าก็ทำไปก่อนไม่ดีแล้วค่อยมาทุบทิ้งเหมือนที่คุณกับผัวคุณทำประจำนี่คือความแตกต่างดิฉันถึงบอกว่าฝั่งคุณมันเป็นฝั่งนรกต่ำสถุนเทียบกับสวรรค์ เขามีทุกอย่างดีกว่าพร้อมกว่าและที่สำคัญคือมีใจมีหัวสมองมีปัญญาไม่ได้อยู่กับความเพ้อฝันบ้าๆบอๆความขาดที่ตั้งแต่เด็กๆสมัยสาวๆไม่เคยมีอะไรเลยตอนนี้มาหาได้ก็ไขว่คว้าไว้เต็มที่ โดยที่ไม่ได้มองว่ามันมีประโยชน์จริงไหมมันเป็นประโยชน์กับใครดูแล้วมันงี่เง่าหรือเปล่า ไม่ได้มองตรงนั้นเลยเอาแต่ว่ากูเคยอยากมีกูจะต้องมีกูจะต้องได้ อันนี้คือสิ่งเดียวที่นางจำเลยที่สองคิดได้ค่ะ